จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast เช้าวันนี้นะคะ เป็น episode ที่ 190 นะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าจะเล่าให้คุณฟัง 2 เรื่องเล่าชี้ทางชีวิตนะคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนเลยว่า เรื่องที่หยิบมาเล่านะคะ โจ้หยิบมาจากหนังสือที่ชื่อว่าจะเล่าให้คุณฟังนั่นเองนะคะ จะเล่าให้คุณฟังนะคะ เป็นหนังสือที่เขียนโดยนักเขียนที่ชื่อว่าคุณ Jorge Bucay นะคะ คุณฆอร์เฆ่เนี่ยเป็นนักจิตวิทยานะคะ แล้วก็เป็นนักจิตวิทยาที่ชอบที่จะเล่านิทานประกอบการให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาของเขากับคนไข้ด้วยนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะ โจ้เริ่มจากเล่มที่ชื่อว่าจะเล่าให้คุณฟัง ซึ่งจริงๆเขามี2เล่ม เล่มที่2จะใช้ชื่อว่าจะเล่าเป็นเพื่อนคุณนะคะ ซึ่งเล่มที่2เนี่ยเขียน 20 ปีหลังจากเล่มแรกนะคะ คือเล่มแรกเนี่ยถือว่าหลายๆคนแบบเป็นคัมภีร์ติดบ้านไว้เลยนะคะ เป็นอารมณ์คล้ายๆนิทานอีสปอะค่ะ ความใหญ่โตหนังสือเนี่ยเล็กมากนะคะ ก็ประมาณ1คืบนะคะ ความสูงของหนังสือเนี่ยนะ แล้วก็หนังสือเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นหนังสือที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะคะ ช่วยเหลือจิตใจอันตกอยู่ในสภาวะไม่ปกติให้กลับฟื้นคืนสภาพดังเดิมมามากต่อมากเลยนะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นที่ยอมรับแล้วก็ใช้ในวงการจิตเวชหลายประเทศทั่วยุโรปเลยนะคะ ที่เหนือกว่านั้นก็คือนักเขียนที่มีอารมณ์ขันนะคะ ก็คือคุณฆอร์เฆ่เนี่ยเป็นคนมีอารมณ์ขันด้วยเนาะ ก็เลยไม่น่าแปลกใจนะคะ ที่หนังสือเล่มนี้เนี่ย ถูกตีพิมพ์ซ้ำๆอยู่บ่อยๆนะคะ คนที่ เสนอไอเดียรวบรวม ให้ เกิดเป็นหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ ก็ชื่อคุณคูเลียนะคะ คุณคูเลียอาตานาโซปูโลนะคะ ต้องขออภัยถ้าโจ้ออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ รู้สึกน่าจะเป็นภาษาสเปน คุณ คูเลียเนี่ยนะคะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์จิตบำบัดที่ชื่อว่าแอนดาลูเซียนนะคะ ซึ่งเขาทำงานกับคุณฆอร์เฆ่นะคะ คุณฆอร์เฆ่เนี่ยจะมาทำงานที่คลินิกแอนดาลูเซียเนี่ยปีละ 1-2 ครั้งนะคะ แล้วทุกครั้งที่มาเนี่ยเขาก็รู้แล้วแหละว่าสไตล์คุณฆอร์เฆ่เนี่ยจะมีนิทานด้วย เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยรวบรวมเป็นหนังสือเลยดีกว่าแบบนี้นะคะ เขาจะได้พิมพ์ขายพิมพ์แจกที่สเปนด้วย เพราะมีคนเนี่ยมาถามหาหนังสือการรวมเล่มหนังสือแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่มีโอกาสได้เป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณไปซื้อมาอ่านนะ คุณอาจจะงงกับชื่อหนึ่งก็คือชื่อเดเมียนนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมหนังสือเล่มนี้พูดถึงเดเมียนบ่อยนะคะ ก็คือคุณฆอร์เฆ่เนี่ยมีคนไข้คนหนึ่งชื่อเดเมียนเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็จะเขียนเล่าว่าเขาคุยอะไรกับเดเมียนบ้างนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีชื่อเดเมียนโผล่ขึ้นมาบ้างนะคะ ก็จะได้เข้าใจกันนะคะ วันนี้จะเล่า2เรื่อง แต่ว่าแอบอยากจะเล่าตัว intro ของวันที่เดเมียนกับฆอร์เฆ่ได้เจอกันสักนิดหนึ่งนะคะ วันที่ฆอร์เฆ่กับเดเมียนได้เจอกันเนี่ยนะคะ เขาเล่าไว้ในบทที่ชื่อว่าสาเหตุเดียวกันนะคะ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่าคนไข้กับคุณหมอเนี่ยเจอกันครั้งแรกเป็นยังไง ที่อยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนเพื่อที่คุณจะได้เห็นภาพนะว่าคุณฆอร์เฆ่เนี่ยเขาเป็นบุคลิกยังไง มีความอารมณ์ดียังไงนะ จะได้อินกันไปก่อนที่จะเล่า เรื่องที่เขาเป็นนิทานที่ใช้รักษาคนไข้นั่นเองนะคะ เดเมียนนะก็เล่าให้ฟังว่าครั้งแรกที่ไปคลินิกของฆอร์เฆ่นะคะ ผมก็รู้อยู่แล้วว่าจะไม่ได้ไปพบนักจิตวิทยานักจิตบำบัดธรรมดาทั่วไปนะคะ คนที่แนะนำ ให้เดเมียนมาพบกับฆอร์เฆ่นะคะ ก็บอกว่า เธอไปพบนักจิตร่างอ้วนเถอะ <laughs> เพื่อนเรียกฆอร์เฆ่ว่านักจิตร่างอ้วนนะคะ ดูท่าทางนักจิตร่างอ้วนนี่น่าจะเป็นคนพิเศษเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนเขาถึงได้เรียกแบบนั้นนะคะ ก็ปรากฏว่าพอไปถึงนะก็เดเมียนก็กดกริ่งนะคะ ตอนบ่าย 4 โมงเป๊ะเลยตามเวลานัดหมายนะคะ เสียงประตูอัตโนมัติก็ดังขึ้นนะคะ แล้ว ก็เลยขึ้นไปเจอกับคุณฆอร์เฆ่ที่ชั้นพอดีนะคะ เดเมียนบอกว่า ชายคนนึงเปิดประตูให้นะคะ มองแวบแรกดูเหมือนเขาแต่งตัวเตรียมจะไปปิกนิกนะคะ กางเกงยีน รองเท้าเทนนิส เสื้อยืดสีส้ม โอ้ คุณหมอเนาะ <laughs> คุณหมอใส่กางเกงยีนเสื้อส้มนะ แล้วก็รองเท้าเทนนิสเลยนะ สวัสดีครับ เดเมียนก็ทักนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อเดเมียน ฆอร์เฆ่ก็ตอบว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมคุณใช้เวลานานจังกว่าจะขึ้นมาถึงได้เนี่ย หลงทางเหรอครับ ไม่ได้ใช้เวลานานหรอกครับ แต่ผมไม่กล้าจะกดกริ่ง ก็คือจากตอนที่กดกริ่งหน้าบ้านแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จริงๆก็มีกริ่งหน้าห้อง แต่ว่าเดเมียนเนี่ยเกรงใจอยู่นานว่าเอ๊ะจะกดเลยดีไหมใช่ไหม ก็เลยใช้เวลาอยู่พักหนึ่งใช่ไหมคะ เกรงว่าจะรบกวนเหรอครับ ฆอร์เฆ่ก็ทำเสียงตกใจ เอ๊ะ เกรงว่าจะรบกวนเหรอ แล้วคุณฆอร์เฆ่ก็ส่ายหัว อย่างนี้เนี่ยเองนะ เรื่องราวต่างๆก็เลยประดังมาหาคุณ เจอกันครั้งแรกก็เอาเลยเนาะ เพราะว่าเดเมียนเกรงใจเนาะ กว่าจะขึ้นมาถึงได้ กว่าจะกดกริ่งหน้าบ้านอีก หน้าห้องอีกเนาะ เกรงใจไปหมด ฆอร์เฆ่ก็เลยบอกเนี่ย ก็พอขี้เกรงใจแบบนี้แหละ เรื่องราวต่างๆก็เลยประดังมาหาคุณ เนาะ เสร็จแล้วอันนี้ดอกที่หนึ่ง <laughs> พอเข้าไป ในบ้านของคุณฆอร์เฆ่เสร็จปุ๊บนะคะ ก็นั่งพูดคุยกันนะ ต่างคนก็นั่งตรงโซฟาที่อยู่ตรงข้ามกัน เหมือนเวลาเราดูในหนังเนาะ ที่เขาก็จะมีโซฟากันสองฝั่ง โซฟาคนไข้กับโซฟาคุณหมอก็นั่งฝั่งตรงข้ามกัน เสร็จปุ๊บ ฆอร์เฆ่ก็ชวนอ่ะดื่มเครื่องดื่มนี้หน่อยไหมเครื่องดื่มที่คุณฆอร์เฆ่ชวนดื่มนะคะก็ชื่อเครื่องดื่มว่ามาเตนะคะเป็นเครื่องดื่มของอาร์เจนตินาเป็นชาอย่างเงี้ยค่ะเป็นใบไม้แห้งป่นนะคะแล้วก็เอามาชงกับน้ำร้อน เดเมียนก็กินก็ได้แต่ว่าก็ทำหน้าตาแบบแปลกๆอะเนาะจน คุณฆอร์เฆ่เขาก็คงคิดแล้วล่ะว่าคนไข้คนนี้คงสงสัยนะว่าอะไรยังไงกันแน่นะการมาเจอฉันมันแปลกประหลาดเหลือเกินอะไรเงี้ยใช่ไหม คุณฆอร์เฆ่ก็เลยบอกนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ฟังคำปรึกษาอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็เลือกที่จะให้คำปรึกษาผ่านนิทานผ่านนิยาย นะคะเพราะอะไรนะคะคุณฆอร์เฆ่มีความเชื่อนะคะว่าคนเนี่ยจะจำนิทานสอนใจ เรื่องเล่าเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะได้ดีกว่าการอธิบายเชิงทฤษฎี ซึ่งก็จริงเนาะสมมุติถ้าให้เราจำเรื่องของ empathy เรื่องของ design thinking เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรมั่งมี empathy มีทำ prototype มีอะไร จำไม่แม่นจำไม่หมดใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นนิทานเนี่ยเราจะจำได้ เราจำได้ไหมเรื่อง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีกี่เรื่องแล้วที่ผ่านไปเยอะเลยใช่ไหม ความสม่ำเสมอนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสม่ำเสมอเป็นเรื่องสำคัญเราจำมาจากเรื่องกระต่ายกับเต่าแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ นี่แหละก็คือเป็นที่มาแล้วก็ทำให้คุณได้เห็นภาพนะว่าคุณฆอร์เฆ่เป็นคนที่มีลักษณะท่าทางยังไงนะคะเจอกับคุณเดเมียนนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะจริงๆมีเรื่องหนึ่งโจ้กลัวเวลาจะเยอะไปอ่ะเล่าหน่อยก็ได้ มีนิทานเรื่องแรกที่คุณฆอร์เฆ่เลือกที่จะเล่าให้เดเมียนฟังนะหลังจากที่เขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขา สอนคนเนี่ยผ่านนิทานแหละเพราะคนจะจำได้ดีคุณลองเล่าคุณลองฟังเรื่องของปู่ผมไหมล่ะ ปู่ของผมนะเป็นคนออกจะขี้เมานะปู่ชอบดื่มอนิสตุรกีเป็นที่สุดอนิสคือเหล้านะคะปู่ผมเนี่ยชอบดื่มเหล้าตุรกีเป็นที่สุด เสร็จแล้วทีนี้เขาพบว่าถ้าเขา ดื่มอนิสผสมน้ำเนี่ย เจือจางแล้วเนี่ยเขาก็เมา ปู่ว่าเอ๊ะไอ้เหล้าตุรกีผสมน้ำก็ยังเมางั้นปู่ก็เลยเอาใหม่ไม่ชอบตัวเองตอนเมาอ่ะ งั้นเปลี่ยนจากเหล้าตุรกีนะคะเป็นวิสกี้ผสมน้ำวิสกี้ผสมน้ำน่าจะดีขึ้นปรากฏว่าก็เมาอีก เอ๊ะทำไมยังเมาอีกงั้นเปลี่ยนเหล้าตุรกีก่อนแล้ววิสกี้ก่อนแล้วงั้นเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นดีกว่า เหล้าองุ่นผสมน้ำเป็นไงคะ ก็เมาอีก เนี่ยปู่ผมนะก็เลยตัดสินใจละ ต่อไปเนี้ยจะเลิกดื่มน้ำ อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> ตอนอ่านนะ โจ้แบบ <laughs> นี่คือนิทาน เรื่องแรกนะคะ ที่นักจิตบำบัดเล่าให้กับคนไข้ของเขาฟังนะคะ เรารู้แล้วเนาะ เขาเป็นคนสบายๆ เป็นคน ขำขันนะคะ แล้วก็เป็นคนกล้าที่จะ challenge ความคิดของคนที่มาเจอกับเขานั่นเองนะคะ บอกว่ามีนิทาน2เรื่องนี่ปาเข้าไป10นาที <laughs> งั้นเดี๋ยวเริ่มนิทานเรื่องแรกเลยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เลยล่ะ สำหรับการฟังในเช้าวันนี้นะคะ ในวันนี้คุณอาจจะฟังตอนบ่ายตอนกลางคืนก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน นิทานเรื่องแรกของคุณ Jorge Bucay นะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าพระราชาผู้ซึมเศร้านะคะ การละครั้งหนึ่งนะคะ มีพระราชาผู้ทรงอำนาจพระองค์หนึ่งนะคะ ปกครองประเทศอยู่ห่างไกลเลยนะ พระองค์เป็นพระราชาที่ดีนะคะ แต่มีปัญหาอยู่เรื่องนึงคือพระองค์เป็นคนมีสองบุคลิก ถ้าเช้าวันไหนนะคะ ตื่นบรรทมมาด้วยความรู้สึกสดชื่นปิติสุขนะคะ วันนั้นนะจะถือว่าเป็นวันแสนวิเศษ ข้าราชบริพารมองไปเนี่ยสวนก็สวยมองไปข้าราชบริพารก็ดูจะตั้งใจและเป็นมิตรกับพระองค์มาก ดูแลพระองค์ดีมากนะคะ เวลาเสวยอาหารเช้านะคะ ก็กินเข้าไปแต่ละคำเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าแป้งของเมืองเราเนี่ยมันช่างดีที่สุด ผลไม้อะไรก็ดีเลิศเลยเนาะ ช่วงเวลาเหล่านั้นนะคะ ทำให้พระองค์อารมณ์ดีมาก แล้วก็ลดอัตราภาษี เพื่อแบ่งปันความมั่งคั่งของพระองค์นะ ให้กับราษฎร ปูนบำเหน็จความชอบออกกฎหมายเพื่อสันติภาพ เพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาราษฎร์นะคะ แล้วก็คนแก่คนเฒ่าดูแลเต็มที่เลยนะ พระองค์เนี่ยประทานทุกอย่างที่ประชากรอยากได้ แล้วสหายของพระองค์เนี่ยทูลขอ ทำนั่นเพิ่มสิ ทำนี่เพิ่มสิ ได้หมดเลย พระองค์ให้หมดเลยใช่ไหม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็จะมีเหมือนกันที่บางวันนะคะ ที่พระองค์ตื่นมาแล้วโอ้วันนี้ช่างมืดมนมัวหมองตั้งแต่เช้าเลยเนาะ พระองค์รู้สึกว่า เฮ้ย นอนต่ออีกสักหน่อยดีกว่า แต่ก็นอนไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่านอนต่อสักหน่อยดีกว่า แสดงว่าเราตื่นแล้วถูกไหม พระองค์ก็นอนไม่ได้แล้ว เพราะไม่รู้สึกง่วงแล้วนะคะ ทีนี้พอวันที่หม่นเป็นไงคะ ตื่นก็ไม่อยากตื่นพอตื่นขึ้นมาเสร็จมองสวนไป โอ้ สวนก็ไม่ได้สวยอย่างวันนั้น ข้าราชบริพารทำไมวันนี้ดูอารมณ์ไม่ดีใส่ข้าเนาะ ไม่ถวายปฏิบัติด้วยความภักดีเลย พระอาทิตย์นี่ก็น่ารำคาญจริงๆ ขึ้นมานี่ก็ร้อน อาหารก็ไร้รสชาตินะคะ กาแฟก็ดูจะเย็นชืด เพื่อนที่เคยนัดมาเจอกันเนี่ย แค่ได้ยินว่าเพื่อนมารอ ก็ปวดหัวแล้ว ในวันนั้นนะ ในวันเนี่ย วันที่มืดมนเนี่ย ก็นึกขึ้นมาได้ว่า เฮ้ย ก็ได้ รับปากคนไว้เยอะเหมือนกันนะ ทั้งเพื่อนทั้งประชาราษฎร์ที่บอกว่าจะทำโครงการนั้นทำโครงการนี้ให้ โอ้ยจะทำได้จริงไหมอ่ะ มันอาจจะต้องใช้เงินเยอะแฮะ ไอ้ที่เคยลดภาษีไว้ก็ขึ้นภาษี ขึ้นภาษียึดที่ดินกดขี่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ในวันที่มืดมนแบบนั้นนะคะ ความกลัวปัจจุบัน ความกลัวในอนาคต ความผิดพลาดในอดีตทุกอย่างประเดประดังมาพร้อมกันหมดเลยให้กับพระราชาได้กังวลนะคะ ในช่วงวันเหล่านั้นนะคะ พระองค์ทรงออกกฎหมายที่เป็นปฏิปักษ์กับราษฎรเยอะไปหมดเลย แล้วก็ใช้คำว่าไม่ บ่อยมาก ก็คือกลายเป็นว่าพอวันที่มัวหม่นนี่นะ ทุกอย่างเนี่ยดูแย่ แล้วตัวเองก็ไม่มั่นใจในตัวเอง มีความกลัวเยอะแยะมากมาย กฎหมายที่เคยออกไว้ดีๆ ก็กลายเป็นว่าออกแบบที่เป็นศัตรูกับทุกคนไปเลยแบบนั้นนะคะ พระองค์นะตระหนักนะคะว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ดี ความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์แบบนี้เป็นปัญหาแน่ๆ พระองค์ก็เลยเรียกมาหมดเลยนะคะ นักปราชญ์พ่อมดทุกคนบอกว่าเฮ้ย ทุกท่านคงทราบดีนะ ว่าความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของข้าพเจ้าเนี่ยมันเกิดขึ้น ทุกท่านเนี่ยเคยได้ประโยชน์จากความสุขของข้า และก็ต้องทนทุกข์ด้วยความโกรธเคืองของข้าด้วยเช่นกัน แต่รู้ไหม คนที่ทุกข์ทรมานที่สุดน่ะกลับเป็นตัวข้าเอง เพราะแต่ละวันข้าต้องยกเลิกสิ่งที่ข้าทำไว้ครั้งก่อน เมื่อข้ามามองเห็นสิ่งต่างๆ ในมุมที่ต่างออกไป ขอให้ท่านทั้งหลายช่วยกันหาวิธีทีสิ ที่จะทำยังไงไม่ให้ข้ามองโลกในแง่ดีจนขาดสติไม่นึกถึงภยันอันตราย แต่ก็ไม่มองโลกในแง่ร้ายจนทำให้คนที่ข้ารัก ทำให้พวกเขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจในภายหลัง โอ้ทุกคนก็หาวิธีเลยนะคะ จะพ่อมดจะนักปราชญ์ทุกคนพยายามหาวิธีเลยนะ จะเป็นมนต์สะกดเล่นแร่แปรธาตุสมุนไพร ก็ไม่ทำให้พระราชาดีขึ้นได้ ก็ยังเป็นคนมีสองบุคลิกอยู่นะคะ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งขอเข้าเฝ้านะคะ เขาเป็นคนลึกลับนะ ผิวเข้ม สวมเสื้อผ้าเก่าๆนะคะ แล้วก็เข้าเฝ้าพระราชาแล้วก็บอกว่า ข้าแต่พระราชา ณ ที่ซึ่งข้าจากมานั้นเนี่ย ผู้คนต่างพูดว่าความไม่สบายพระฤทัยและความเจ็บปวดของพระองค์เนี่ยมีผลอย่างยิ่งยวดมากเลย ข้าก็เลยเดินทางที่นี่เพื่อมาหาวิธีแก้ถวายพระองค์ เสร็จแล้วเขาก็ยื่นกล่องนะคะ กล่องเล็กๆที่เป็น กล่องหุ้มหนังนะคะ ถวายกับพระราชา พระราชารับมานะคะ เปิดกล่อง แล้วก็มองเข้าไปในกล่องนั้นก็เห็นแหวนวงเดียว ขอบใจเจ้านะ พระราชาตื่นเต้นพระทัยมากเลย นี่แหวนวิเศษใช่หรือเปล่า นักเดินทางบอกว่าใช่พระเจ้าค่ะ แต่ความวิเศษของมันเนี่ยจะไม่ได้สำแดงออกมาเพียงการสวมไว้ที่นิ้วเท่านั้นนะ คือสวมไว้ที่นิ้วเนี่ยมันยังไม่วิเศษพอ แต่ทุกเช้านะเมื่อพระองค์ตื่นบรรทม พระองค์ควรอ่านคำสลักที่สลักไว้ที่แหวนนี้ โปรดระลึกถึงมันทุกครั้งที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นแหวน พระราชาก็หยิบแหวนวงนั้นขึ้นมาแล้วก็อ่านออกเสียงด้วยเสียงอันดังนะคะว่า พึงรู้ไว้ว่าเรื่องนี้ก็จะผ่านพ้นไปดุจกัน พึงรู้ไว้ว่าเรื่องนี้ก็จะผ่านพ้นไปดุจกันนะคะคำนี้ถ้าคุณเคยได้ยินนะก็คือ these too shall pass นะคะ These too shall pass นะคะคุณเพ็ญพิสา ศรีวรนาถนะคะซึ่งเป็นคนแปลหนังสือเล่มนี้เนี่ยแปลเป็นคำไทยว่าพึงรู้ไว้ว่าเรื่องนี้ก็จะผ่านพ้นไปดุจกัน นั่นหมายความว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขหรือเรื่องทุกข์นะคะสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องผ่านไปเหมือนอย่างที่มันเคยได้เข้ามาแล้วมันก็จะให้บทเรียนบางอย่างแต่คุณก็จะต้อง move on ไปที่เรื่องอื่นๆต่อนั่นเองอย่ายึดติดกับสุขอย่ายึดติดกับทุกข์นะคะเมื่อมีความสุขก็ขอให้ไม่ประมาทว่าเดี๋ยวทุกข์กำลังจะมา เมื่อมีความทุกข์นะคะ ก็อย่ารู้สึกผิดที่ความสุขนั้นหายไปความสุขนั้นหายไปไม่ได้เป็นเพราะคุณด้อยค่าลงคุณบกพร่องนะคะแต่มันเป็นเหตุการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นปัญหาใหม่ challenge ใหม่ที่มากระทบนั่นเองนะคะ โอ้ใช้เวลาเยอะเลย17นาทีแล้วนะคะจริงๆมีอีกเรื่องนึงเดี๋ยวลองทำเวลาดูนะคะจะได้เท่ากับที่คนใน Clubhouse ฟังกันนะคะโจ้เลือกอีกเรื่องมาชื่อเรื่องว่าปีกมีไว้บินนะคะที่เลือกเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนของ เขาเนี่ยเพื่อนของคุณฆอร์เฆ่คนที่รวบรวมนิทานเรื่องนี้คุณคูเลียค่ะบอกว่าชอบเรื่องนี้ที่สุดนะคะก็คือเรื่องปีกมีไว้บินนะคะ ปีกมีไว้บินค่ะ เด็กชายคนหนึ่งนะคะมีปีก เกิดมาพร้อมกับปีกติดอยู่ที่หลังนะคะเมื่อเขาโตขึ้นพ่อของเขาเนี่ยก็พูดว่าลูกไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่เกิดมาพร้อมปีก แม้จะไม่มีใครบังคับให้ลูกบินนะแต่พ่อคิดว่าน่าเสียดายถ้าลูกจะจำกัดตัวเองไว้แค่ให้เดินอย่างเดียว เพราะตัวเองเนี่ยมีปีกที่พระเจ้าประทานมาให้อยู่กับตัว ลูกชายก็ตอบผมบินไม่เป็นนี่ครับ พ่อก็พูดว่า ก็จริงอยู่นะ เสร็จแล้วพ่อก็พาลูกเดินไปจนถึงขอบเหวนะคะ เห็นไหมลูกข้างล่างเนี้ยเป็นพื้นที่ว่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกอยากจะบินนะ ลูกจงเดินมาที่นี่สูดหายใจลึกๆแล้วโดดลงไป โดดลงไปจากขอบเหวตรงนี้เลยนะ กางปีกแล้วลูกจะบินได้เอง ลูกชายลังเล แล้วถ้าผมตกลงไปล่ะครับถึงตกลงไปก็ไม่ตายหรอกมันก็จะมีแผลถลอกนะทำให้ลูกแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตครั้งต่อๆไปแค่นั้นเอง ลูกฟังแล้วก็ยังไม่โดดเลยเนาะ ก็เดินทางกลับไปที่หมู่บ้านนะคะไปหาเพื่อนๆที่ร่วมชีวิตกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ ทำไงดีอ่ะก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนคนที่โลกทัศน์แคบสุดนะก็บอกว่าจะบ้าเหรอจะโดดทำไมจะทำไปเพื่ออะไรกันพ่อนายเนี่ยถ้าจะบ้าไปแล้วนายจะบินทำไมเลิกคิดเรื่องไร้สาระเหอะมีใครกันที่เขาจำเป็นจะต้องบิน ส่วนเพื่อนที่สนิทสนิทนะคะที่รู้จักคุณพ่อแล้วเนี่ยเพื่อนสนิทก็แนะนำว่าเอ้ยสมมุติว่าถ้ามันเป็นความจริงอ่ะ มันจะไม่อันตรายไปหน่อยหรอ หมายถึงถ้ามันเป็นจริงแบบบินได้สมมติแกบินได้จริงๆเนี่ย มันจะไม่อันตรายหน่อยเลยที่จะไปเริ่มต้นที่เหวอะ ทำไมไม่เริ่มจากอะไรที่ง่ายๆก่อนเช่นอาจจะกระโดดจากบันไดจากต้นไม้ก็ได้นะหรือจะลองกระโดดจากยอดต้นไม้ไหม มันก็สูงเหมือนกันนะแต่มันก็ยังเตี้ยกว่าเหวว่าไหม พอ เด็กชายพร้อมปีกนะคะได้ฟังคำแนะนำจากคนที่รักและหวังดีเด็กชายก็เลยปีนขึ้นไปบนยอดไม้นะคะทำใจให้กล้า อย่างที่พ่อบอกเลยนะแล้วก็โดดลงมาจากยอดไม้ ปีกเขากางแฮะ เขาก็เลยกระพือปีกสุดแรงเกิดเลยนะ แต่เคราะห์ร้ายค่ะเขาตกลงมากระแทกกับพื้นแต่ปีกเขากางนะ โอ้โหเด็กชายพร้อมปีกนี่แบบ หัวปูดหัวโนเลยนะเดินอาดอาดอาดไปหาพ่อโกรธมากไปพร้อมกับหัวที่ปูดเนี่ยปีกก็กางแล้วนะ พ่อหลอกผม ผมบินไม่ได้สักหน่อยเนี่ยผมลองดูแล้วดูเห็นรอยปูดนี่ไหมผมไม่เหมือนพ่อเลยนะปีกของผมเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เครื่องประดับหรือเปล่า ลูกเอ้ยพ่อก็พูดนะคะ การที่จะบินได้เนี่ย เราต้องมีพื้นที่ว่างเพียงพอให้ปีกของเรากางออกได้ เราต้องมีพื้นที่ว่างเพียงพอให้ปีกของเรากางออกได้ คล้ายกับการโดดร่มนั่นแหละ ลูกต้องอยู่บนระดับความสูงพอสมควรก่อนที่จะกระโดดลงมา การจะบินได้นะมันต้องเริ่มจากความกล้าที่จะเสี่ยงก่อน ถ้าลูกไม่อยากทำก็ยอมแพ้ไปซะแล้วก็เดินไปทั้งชีวิต นั่นคือที่มาว่าทำไมคุณพ่อ ถึงพาขึ้นไปถึงปากเหวขอบเหว เพราะนั่นแหละ คือจุดที่มันมีระยะที่กว้างที่ว่างมากพอที่จะทำให้ปีกสยายออกมาแล้วกระพือทำหน้าที่พยุงขึ้นมาได้ยอดต้นไม้อะมันยังเสี่ยงไม่พอยอดต้นไม้ยังยากไม่พอแต่ถ้าเป็นขอบเหวนี่แหละยากพอแล้วก็เสี่ยงพอที่จะทำให้คุณเนี่ยอีโวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โดยส่วนตัวโจ้ชอบเรื่องหลังมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าเคยสังเกตตัวเองเหมือนกันว่าเวลาที่ผ่านเรื่องยากๆยากแบบที่ไม่คิดว่าเราจะผ่านไปได้อะเราจะเห็นตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปในบางเรื่องนะคะ อย่างในชีวิตโจ้เนี่ยมีเรื่องที่ไม่คิดเลยว่าจะผ่านมันไปได้เนี่ยมีอยู่2เรื่องนะคะเรื่องแรกเนี่ยก็คือคุณพ่อเสียกระทันหัน คุณพ่อเสียโดยอุบัติเหตุนะคะ พอเกิดอุบัติเหตุนั้นขึ้นเนี่ยคุณพ่อก็จากไปใน2วันเลยคือเราไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะคะจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเปลี่ยนโจ้ไป2เรื่องนะคะเรื่องแรกเนี่ยโจ้กล้าขึ้น โจ้กล้าในการที่จะลองทำอะไรมากขึ้นเพราะเราไม่รู้เลยอะว่าวันนี้วันพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันอันนี้จริงๆเลยนะ คือเราเห็น เลยอะว่าแบบอะไรก็ตามที่เราบอกว่าเอ้ยรอไว้ก่อนรอไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยทำหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ มันอาจจะไม่มีวันนั้นให้เราทำก็ได้แบบเนี้ยนะคะอันเนี้ยก็คือโจ้มีความกล้ามากขึ้น กับอย่างที่สองนะคะด้วยการจากไปอย่างกระทันหันของคุณพ่อค่ะโจ้เห็นคุณค่าของทุกวันมากขึ้น คุณค่าของทุกวันเวลาของทุกวันเนี่ยโจ้จะพยายามทำให้มันเป็นวันสุดท้ายอะ พยายามทำให้มันเป็นวันสุดท้ายเลยถ้าสมมติว่าเอ้ยเราจะต้องจากไป จริงๆโดยที่เลือกไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเราจะไม่ติดค้างคาใจใดๆและผู้คนก็จะไม่ติดค้างคาใจอะไรกับพวกเรากับเราตัวเราเองที่เป็นคนจากไปด้วยเหมือนกัน จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นโจ้จะรู้สึกสบายใจมากเวลาที่จบวันโจ้ได้วางตารางอะไรไว้แล้วได้เขียนไดอารี่อะไรเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วโอเคเข้านอนได้อย่างสบายใจแบบเนี้ยนะคะถ้าไม่ลืมนะจะพยายามทำให้ทุกวันเนี่ยมัน complete ที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะคะ เหตุการณ์ที่2นะที่ทำให้โจ้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป ก็คือเรื่องโควิดเนี่ยแหละ แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันยังไม่จบนะแต่ว่าตั้งแต่วันที่มันดำเนินมาจนถึงวันนี้นะคะ โควิดเนี่ยมันทำให้โจ้ซึ่งเป็นคนที่ยึดติดกับแพทเทิร์นกับกรอบอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยเป็นคนที่ยืดหยุ่นมากๆเลย เนาะ คือจากเดิมนะต้องบอกเลยว่าการที่เป็นคนจัดการที่มาของการเป็นคนจัดการเนี่ยมันเป็นเพราะว่าโจ้อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบแก้ปัญหาอะไรบ่อยๆเราไม่ชอบอยู่ในภาวะไม่สบายใจบ่อยๆนะคะดังนั้นเราก็เลยจะพยายามคิดล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้าเพื่อที่จะทำให้ลด เรื่องที่จะเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยให้น้อยลงหรือถ้าปัญหามันเกิดขึ้นมันก็จะเอฟเฟกต์น้อยลงใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าช่วงโควิดเนี่ย มันผันผวนมากเราไม่มีคำตอบเรื่องที่เราเคยจัดการได้เราก็จัดการไม่ได้เรื่องที่เคยจัดการได้แล้วก็มีเรื่องใหม่เข้ามาอีกเสมอ ใช่ไหมเราเคยคิดไหมคะว่ามันจะมีโรคระบาดอะไรที่เป็นกันได้พร้อมทั้งโลกขนาดนี้เราเคยคิดไหมอย่างมากสุดที่เคยได้ยินแบบเหมือนเป็นมิตเป็นคำในตำนานคือแบบเอ้ยเดี๋ยวมันอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3อะไรอย่างเงี้ยเราจินตนาการไม่ออกแต่โรคระบาดระดับนี้เราก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำให้เราออกจากบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำอะ ปรากฏว่ามันก็ทำให้โจ้อะ ยืดหยุ่นขึ้นเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแผนที่เคยวางไว้เราจำเป็นจะต้องปรับเราก็จะพยายามดึงศักยภาพของตัวเรามากไปกว่านั้นเราจะพยายามดึงศักยภาพของน้องขึ้นมาแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะมันก็สอนเราเยอะเหมือนกันนะเหตุการณ์ยังไม่จบเลยค่ะไว้ถ้าเหตุการณ์จบน่าจะมาสรุปกันอีกทีนะว่า <laughs> จบจากโควิดแล้วมันจะเป็นไงหรือจริงๆมันอาจจะไม่จบเลยก็ได้เราอาจจะอยู่กับโควิดเป็นโรคหนึ่งเหมือนกับเราอยู่กับไข้หวัดใหญ่อีสุกอีใสต่อไปก็ได้เหมือนกันเนาะเป็นอย่างนั้นเป็นต้นนะคะเอาล่ะ episode นี้ยาวนานนะคะแต่เป็น episode ที่ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนจริงๆเลยนะคะเพราะการจัด The Organice นะทำให้โจ้ได้กลับมาอ่านหนังสือเล่มนี้อีกครั้งนะคะแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ให้ทุกคนฟังนะคะตอนโจ้จัดที่ Clubhouse นะคะก็มีเสียงโจ้ลองโหวตดูว่าชอบไหมเนื้อหาแบบนี้โจ้อาจจะหยิบมาเล่าสัก2อาทิตย์ครั้งอะไรแบบนี้นะคะก็หลายคนยกมือสนับสนุนนะคะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะหยิบเรื่องเล่าแบบนี้ที่เป็นประโยชน์ที่ช่วยชี้ให้คุณมีมุมมองในชีวิตที่เคลียร์มากขึ้นเหมือนอย่างที่คุณฆอร์เฆ่เขาบอกไว้ว่าความเชื่อของเขาคือการเล่าเรื่องที่เป็นทฤษฎีเป๊ะๆเลยเนี่ยคนจะจดจำได้น้อยนะคะแต่ถ้าเล่าเป็นเรื่องเป็นนิทานเป็นปรัชญาแฝงอะไรแบบนี้คนจะจำได้ดีมากขึ้นแล้วก็จะไปทบทวนตัวเองได้ดีมากขึ้นโจ้ว่าจริงนะตัวโจ้เองก็ได้ทบทวนเยอะเหมือนกันเดี๋ยวจะลองหยิบเนื้อหาแบบนี้มาฝากกันเรื่อยๆนะคะถ้าฟังพอดแคสต์ episode นี้แล้วชอบใจนะคะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่ทำเนื้อหาเหล่านี้ด้วยนะคะกับ Creative Talk Podcast นะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify SoundCloud PodBean นะคะทุกช่องทางที่คุณใช้ฟังนะคะอยากฟังเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้นะคะที่ inbox ของ Fanpage Creative Talk นะคะหรือจะเป็น inbox ของ Facebook ของโจ้เอง Twitter IG ได้เช่นกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะขอให้มีกำลังใจกำลังกายในการแก้ปัญหาผ่านเรื่องต่างๆพบเจอแต่เรื่องดีๆกันไปทุกวันเลยละกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ